รางวัลต่อไปค่ะเป็นรางวัลสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมผู้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงมีดังนี้ค่ะ
รางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมมีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้
ถ้าเล่นยามันแดงขึ้นมามึงจะทำไง
จิรายุละอองมณีจาก Last Summer ฤดูร้อนนั้นฉันตาย
ใจเย็นดิ เขาเป็นดาราด้วย
พงศธรจงวิลาศจากพี่มากพระโขนง
นั้นน่ะ ไม่รู้อ่ะกูไม่ยอม
อารักษ์อมรสุภสิริจากยังบ่าวเดอะมูฟวี่ ณัฐสิทธิ์โกฏมนัสวณิชจากตั้งวง กิตติศักดิ์ปฐมบูรณาจากเกรียนฟิกชั่น
ค่ะแล้วการนี้ขอเรียนเชิญคุณตินาสุพนาถจิตตลีลาเป็นผู้เชิญรางวัลนะคะขอเรียนเชิญคุณมีนอภิสถาคล้ายอุดมเชิญดอกไม้และขอเรียนเชิญคุณป๋อ ณัฐวุฒิสกิจใจเจ้าของรางวัลสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่เก้าจากภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวงเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญขึ้นเป็นผู้มอบรางวัลเลยนะคะ
พี่พี่ใหญ่มาเองเลยนะครับ จริงๆอยากให้ทุกคนได้นะครับเพราะว่าน้องๆสนิทกันทั้งนั้นเลยและเก่งทุกคนครับ
ใช่ค่ะทุกคนมากความสามารถเนาะค่ะ
ครับ ครับแต่เผือกเผือกกับก้าวทำเหมือนไม่เคยออกทีวีมาก่อนเลยนะฮะ
เกรงเหรอคะ
ไม่เป็นไรครับน้องฮะ
คุณเผือกวันนี้โกนหนวดมาเพื่องานนี้เลย
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอให้ทุกคนได้นะครับแต่คนที่ได้รางวัลนี้นะครับกับนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมได้แก่
ค่ะ อืม
กิตติศักดิ์ปฐมบูรณาจากเกรียนฟิกชั่น
คุณเผือกไม่ต้องเสียใจนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เราอยู่กับนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมแล้วค่ะยินดีด้วยนะคะ
มากเลยค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยคือมันตื่นเต้นมากแล้วก็แบบว่า ตอนนี้ยังตื่นเต้นไม่หายเลยเดี๋ยวแบบถ้ามาจับตรงนี้แล้วแบบตึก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 ใช่ใช่ใช่ค่ะเพราะแบบว่า คือเราได้โอกาสที่ดีมากคือต้องขอบคุณคมชัดลึกมากที่บอกว่าเรายังหน้าใหม่มากในวงการค่ะแล้วก็ได้รางวัลนี้รู้สึกว่าแบบ มันเหมือนพลังชีวิตอะมันมันเป็นกำลังใจให้เราแบบ อยากที่จะแบบทำงานต่อไปแล้วก็แบบพัฒนางานให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
คุณผู้ชมคะแอบสังเกตนะในตาเธอน้ำตาเธอเอ่อคลอเบ้าอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะแสดงถึงความตื่นเต้นแล้วก็พลังอย่างที่เธอบอกจริงๆเลยนะคะงั้นยินดีด้วยนะคะคาดหวังอะไรต่อไป
ก็คงไม่ได้คาดหวังอะไรมากก็คือทำทำให้เต็มที่อะค่ะทำ ก็จะตั้งใจทำงานต่อไปก็ยังไงก็แบบอย่างที่บอกก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยฝากติดตามด้วย
ยินดีด้วยค่ะขอบคุณค่ะไปดูกิจกรรมบนเวทีกันต่อค่ะ
ศิลปะ